สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ วันนี้ พามาสรงน้ำพระวันสงกรานต์นะคะ ที่วัดจัด พระ แก้วมรกตองค์เหลืองนะคะ ให้สาธุชนได้มาสรงน้ำพระกันนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ วันมหาสงกรานต์ทำบุญกันที่วัดหนองปือนะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็ จะเป็นบริเวณ ท้าวเวสสุวรรณยามเช้าๆนะคะ ยังไม่มี คนมา ทำบุญเยอะ บรรยากาศก็จะโล่งๆหน่อย เดี๋ยวจะพาไปชม ตลาดนัดวัดหนองปือยามเช้าๆนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศตลาดเช้าๆ วันทำบุญวันสงกรานต์นะคะ ก็เลยจะ คึกคักคึกคักหน่อย แต่คนยังไม่เยอะนะคะ อาจจะยังเช้าๆอยู่
มา เดี๋ยวโทรมา
ร้านค้า
ไหวเหรอ ว่าปวดหลังอ่ะ อยากขายนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
อันนี้ร้านขนมไทยแม่ค้าคนสวยนะคะ แม่ค้าคนสวย เนี่ย ใครเคยกินไหมคะ ขนมกอย เรียกขนม
ข้าวเหนียวกอยข้าวเหนียวกอย
ข้าวเหนียวกอย ยายอยจัดไปแล้วค่ะ
อันนั้นอกล่องนะคะ
เนี่ยมีมะม่วงอกล่องด้วยนะ
อกล่อง
ถูกมากโลละ40 บาทนะคะ
อกล่องนะจ๊ะมาซื้อเลยจ้ะก็หมดแล้ว อกล่องจ้ะขายดีขายดีขนมก็ขายดี
ค่ะแม่ค้าก็สวยด้วยนะคะ
แม่ค้าก็งามพริ้ง
อันนี้ก็เป็นร้านกับข้าวใส่บาตรนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของกินมีเยอะแยะเลย
ขนมหวานใส่บาตรจ้า หมูทอดน้ำปลาจ้า
วันนี้แม่ค้าเยอะหน่อย ร้านที่ยายๆชอบกิน
เลยค่ะพี่
โอ้
ใหญ่
ผัดไทยอร่อยอร่อยนะ ทำไมปลาทูตัวใหญ่มาก
อร่อยนะตัวใหญ่
แต่หนูกินไม่หมด
ใหญ่กว่านี้ก็มี
อย่าเพิ่งขายหมดนะ เดี๋ยวหนูจะมา <laughs> นี่ร้านดอกไม้ โอ้ ฮอทดอก ก็เป็นบรรยากาศ
มีขนมอย่างเดียว
ตลาดกับข้าวยามเช้าร้านกับข้าวนะคะ ก็เป็นบรรยากาศ ทำบุญวันสงกรานต์ค่ะ นี่ร้านกาแฟโบราณเจ้าประจำนะคะ แม่ค้าหาวแม่ค้าหาว ค่ะ ข้างใน บริเวณ ค่ะก็บรรยากาศทำบุญวันสงกรานต์นะคะ เพื่อนๆไปเที่ยวสงกรานต์กันที่ไหนทำบุญสงกรานต์กันที่ไหนคะ ที่นี่วัดหนองปือศรีราชาชลบุรีค่ะ